ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นยานสิทธิ์สุขเจริญนะครับแบ็กซ้ายเป็นธนนัท รุ่งรำพันธ์นะครับแบ็กขวาเป็นโกชิเหลิมศักดิ์อักขีนะครับ แบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายและปีกซ้ายเป็นเควินดีรมรำนะครับทางฝั่งขวาเป็นสุพนัท
ดูสินเป่าเริ่มเกมครับเป็นเจ้าถิ่นนะครับบางกอกในชุด เสื้อสีส้มดำนะครับ ส่วนการท่าเรือในชุดสีขาวครับ เข้ากลางมาแล้วฟานบูโตสเล่นชิงจังหวะเดียวพยายามจะเล่นต่อบอลกันเร็วตรงนี้ของการท่าเรือได้หลุดและธนาสิทธิ์ยก 1-0 นะโอ้โหเอาจนได้ครับการท่าเรือต่อบอลกันอยู่นานครับหลายนาทีจนกระทั่งสุดท้ายเป็นธนาสิทธิ์ที่หลุดเข้าไปครับแล้วก็ยกให้การท่าเรือ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะได้โอกาสขึ้นมาถึงธนาสิทธิ์นะครับก่อนจะชิปข้ามทางยานสิทธิ์เข้าไปครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับการท่าเรือเพลงนี้ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับใช้ความอดทนและใช้เวลาครับ
ตีเสมอได้ครับโอ้โหนำเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับ1-1ครับเกมรับของการท่าเรือมาอย่างไงครับ วิชยาพรประสาทครับหลุดเข้าไปกระดกข้ามสุเมธีโคโพครับตีเสมอให้กับบางกอกแล้ว
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสแรกของบางกอก FC เช่นเดียวกันนะครับเริ่มเขี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิชยะนะครับที่วิ่งทำทางขึ้นไปจ่ายข้ามมาตรงนี้แล้วถึงก่อนสุเมธีนะครับ กระดกบอลข้ามสุเมธีเข้าไปเลยครับ คือบอลกระดอนแล้วเหมือนจะถึงครับสุเมธีแต่กลายเป็นถึงช้ากว่าวิชยะ โดนลงโทษเลยครับ
แล้วครับหลุดขึ้นมา3คนของบางกอกเสาไกลมีแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหเหลือเชื่อครับบางกอกไม่ได้ประตูขึ้นนำ
เปิดมาโล่งๆเลยกะจะให้วิชยะครับแต่จังหวะ เสริมศักดิ์ที่เอาไม่อยู่ครับก่อนที่ลิมาจะจ่ายบอลมันเกือบจะเลยตัวไปแล้วเหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็เลยทำให้จังหวะยิงแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับ control ไม่ ดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ก็ใช้ความอดทนครับในการต่อบอลเราให้มาเหลือเยอะมากครับช่องตรงนี้สุดท้าย เจ้าตัวก็จบสกอร์ได้กลับมาจากการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับหลังจากพักเบรกเล็กแรกให้กับทีมชาติไทยด้วย
มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ การท่าเรือใน ชานุกูลเบิ้ลคืนให้กับวรชิตเล่นลำบากแต่ว่ายังได้อยู่ครับบารอสทาเดลี่อ้อมหลังเป็นเควินซ้ายแล้วลองกดโอ้โห แสกหน้าเข้าไปเลยครับ3-1ครับการท่าเรือนำ
ครับ แต่โอกาสตรงนี้แล้วยิงลูกนี้ แสกหน้าเลยครับ บารอสจ่ายแล้วก็เป็นเควินดีรมรำนะครับ เล็งเสาแรกแล้วก็ไม่พลาดครับลูกนี้ของเควินดีรมรัม
ขึ้นมา ฟานบูตรอสยกให้กับปฐมพลเกี่ยวเอาบอลลงได้สวยแล้วซ้ายลองเปิดเข้ามาและได้โขงตรงนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่าการท่าเรือหนีห่างไปกลายเป็น4-1ครึ่ง
โค้ชอ้นรังสรรค์นี่ ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับแต่ก็น่าจะสบายใจได้เยอะเลยครับเปิดของปฐมพลเลยครับ ปฐมพลได้บอลแล้วเปิดมาเข้าศีรษะของ ตรงนี้แบบพอดิบพอดีเลยครับบารอสทาเดรี่
จับบอลได้แล้วเลี้ยงจี้สุพนันมองแล้วลองกดลูกนี้โอ้โห
ยังดีที่ปิดเสาตรงมุมแคบไว้ได้ครับตรงนั้น
ศักดาอ่านได้ดี ภัทรพล ยกให้กับคาร์ลอสนี่มาเข้าขวาแล้วลองกดตรงนี้โอ้โห บอลไปฉลับทางด้านของชาลีครับข้ามคานออกไป
เป็นจังหวะ อย่าปล่อยให้ได้ยิงเลยครับคาร์ลอสลีมายังดีที่บังเหลี่ยมแล้วยื่นขาออกมานะครับบังทางตรงนี้ไว้ได้เลยครับคาร์ลอสลีมา
ก่อนอีกแล้วครับปฐมพลความเร็วยัง จี๊ดจ๊าดอยู่เหมือนเดิมปฐมพลให้มาทาเดลี่จับแล้วแปะย้อนคืนมาวรชิตคืนกับทาเดลี่อีกครั้งหนึ่งลองปั่นด้วยขวาโอ้โห บอลมันมุดไม่ลง
ก็มีจังหวะจะได้จบอยู่แล้วนะครับจังหวะตรงนี้ แต่จับลูกนี้นี่กลายเป็นจะไหลคืนวรชิตเนี่ยโดนปลายเท้าของโคชมาเซย
รวมไปถึงชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนะครับ แล้วครับบางกอกได้ขึ้นมาแต่งเข้าซ้ายแล้วลองยิงโอ้โห หลุดกรอบน่าจะฉลับครับ
จังหวะนี้ครับได้โอกาสขึ้นมาเลยครับของบรรลือล็อกแล้วตรงนี้สุดท้ายมีฉลับนะครับ แต่บอลน่าจะฉลับนี้ของเฉลิมศักดิ์ครับ
โอ้โหมีเช็ดเสาหน่อยๆด้วยครับ ฟรีคิกของปกรณ์เปรมพักกึ่งยิงผ่านมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับประตูที่5มาจนได้ครับบดินทร์ผาลาครับโอ้โหโฉบลูกนี้เป็น5-1
มาได้ในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็น่าจะต่อลูกฟรีคิกนะครับแล้วบดินทร์นี่ไม่ล้ำหน้าครับ เปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปครับคือบางกอกจริงๆวันนี้ก็สู้เต็มที่แล้วแหละครับแต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในช่วงต้นครึ่งหลังครับที่จังหวะเสียประตูในช่วงเปิดเกมมาไม่นานครับ หลังจากนั้นก็เลยทำให้รูปเกมเปลี่ยนเลย
แรกที่สมัครเลยนะครับ
ครับ
แล้วครับเตะมุมเปิดมาเสาแรกได้โมงโอ้โหไป6เลยครับ6-1ครับบาลอสทาเดลี่
แล้วก็วันนี้2ศีรษะเลยครับของมากสุดนี่เป็นพีทีประจวบบุกชนะราชนาวี 6-1 นะครับแล้วนี่เป็นลูกที่6ครับทำให้การท่าเรือขึ้นนำ 6-1 ฝนตกลงมาแบบพอดิบพอดีด้วยนะครับในช่วงท้ายเกม
ครับ เหมือนจะโดนผู้เล่นบางกอกครับ
ครับ ถ้าจากเหลี่ยม
ครับ ต่อบอลกันไปมาสำหรับการท่าเรือย้อนคืนไปถึงเฉลิมศักดิ์ ให้ยัดมานี้แล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นการท่าเรือที่บุกชนะบางกอก FC ไป6-1
ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่การท่าเรือเองนะครับก็
เป็นทีมเยือนครับการท่าเรือที่บุกมาชนะได้6-1สำหรับวันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมด
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ